โอ้ยแดดผมเรียกพี่อะครับผมดูดูทรงก่อนนะครับผม มีการสะบัดด้วยโอ้โห มีการสะบัดด้วยครับผมดูอันนี้ผมปั้นเองกับมือนะครับผมมีแค่เบรกหน้านะครับผมเบรกหลังไม่มีดูขาตั้งดูขาตั้งครับผมโอ้ย โอเคครับผมขอกราบสวัสดีชาวไทยชาวลาวชาวพม่าชาวเวียดนามชาวกัมพูชาที่ใช้คำว่าใช้หายใจกันทุกๆคนนะครับผมวันนี้พบกับผม P' Phoom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วนะดู ดูครับผมกลางคืนมืดอึมตึมเลยนะ วันนี้มีเขาว่าไม่รีวิวคันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมแบบรถแรงนะครับผมคันนี้ผมปั้นมาเองกับมือเลยนะครับผมเป็นผมเป็นคนทำนะครับผมมาดูว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมคลิปนี้ผมไม่ได้รีวิวนะครับผมจะเป็นอีกคนนึงนะครับผมที่รีวิวรอชมนะครับผมว่าจะเป็นใคร นี่นี่นะครับผมเป็นน้องพบนะครับผมเจ้าของรถคันนี้นี่โอ้ยแดดผมเรียกพี่อะครับผมดูดูทรงก่อนนะครับผม มีการสะบัดด้วยโอ้โห มีการสะบัดด้วยครับผมดูอันนี้ผมปั้นเองกับมือนะครับผมมีแค่เบรกหน้านะครับผมเบรกหลังไม่มีดูขาตั้งดูขาตั้งครับผมโอ้ย ที่สุดครับคันนี้ที่สุดจริงๆนะครับผม
คันนี้นะครับผม คันนี้นะครับผม เหลือแต่ใส่โซ่นะ เครื่องอย่าเพิ่งติดนะครับผมรอให้มีงบเยอะก่อนนะ
ก็คือเราจะใส่โซ่ก่อนนะครับผม
ใช่
ตอนแรกเราคิดกันว่าอาจจะ แบบว่าติดเครื่องตัดหญ้านะครับผมเครื่องตัดหญ้า
ใช่ใช่
สี่สิบเก้าซีซีนะ แต่ยังไม่มีตังค์นะครับผมเก็บตังค์ก่อนเอารีวิวครับผมเอาจากท่อนบนก่อนนะครับผมอันนี้เป็นแฮนด์เป็น
แฮนด์หมอบ
แฮนด์หมอบครับผมแฮนด์เดิมสนิมกินเตอะด้วยครับผม นะครับผม อันนี้เป็นฝั่งเบรกนะครับผมมีเฉพาะเบรกหน้านะนี่
เบรกหน้า
เบรกหน้านะครับผมนี่มีได้มีแค่เบรกหน้านะครับผมฝั่งนี้เป็นคลัตช์นะครับผมโอ้ยดีดปัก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 นะครับผมดูครับผมคลัตช์ คลัตช์เท่จัดอะดูดิ ดูดิคลัตช์เท่จัดอะครับ ต่อมาครับผมโอ้ขาตั้งหกขาตั้งหก ล้อหน้านะครับผม ล้อหน้า เป็นขนาดเดี๋ยวผมดูขนาดให้นะ ขนาดอะไรครับเนี่ย ไม่รู้อ่ะ สิบสองคูณสองจุดสี่ศูนย์ นะครับผมแต่ไม่รู้รูขนาดไหนนะ โอเค ยางหน้าไปหมดแล้วนะครับผมมีโช้คครับผมโช้คเป็นโช้คแบบโอ้ย
โช้ค upside down ครับผมเป็น
โช้ค upside down ครับผมโช้ค
หลอก
โช้คหลอกครับผมดูโช้คปลอมนะครับผมฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็โช้คปลอมนะครับผมนี่นี่นี่ มาดูอันต่อไปครับผมเป็นกันสะบัดครับผมกันสะบัดแมกนีเซียมครับผมมียางแมกนีเซียมสองแสนยางสี่เส้นครับผม
แม็ก ครับผม
นี่ครับผมยางหนึ่งเส้นครับผมนี่นี่เอาไม่เจอนี่ยางหนึ่งเส้นครับผมสองเส้นสีเขียวนะแล้วก็เส้นที่สามก็ตรงนี้นะแล้วก็เส้นที่สี่ก็คือสีม่วงนะอาจจะเห็นอยู่นี่นี่นี่เห็นนะ โอ้โหคันนี้แรงจริงว่ะ บอกครับผม เบาะตัวนี้คือที่สุดนะครับผมที่สุด
อันนี้เป็นทรง
คือเบาะเบาะ ทรงอะไรนะครับผม
ทรงเชียงครับผมดูนะครับผม
ทรงแชงนะครับผม
รอดูนะครับผมฟัง
โอ้ยของจริงครับผมโอ้ เบาะทรงแชงจริงๆครับผม โอ้ยแม่ใส่ใส่คืนครับผมใส่คืนใส่คืนใส่คืนครับผมโอ้ใส่ได้นะครับผมใส่ได้เอาใส่เป็นไหมครับผมใส่เป็นไหมเรามาดูครับผมใส่
เดี๋ยวเราต้องรอให้มันเข้าล็อกก่อนนะ
ใส่ไงครับผม เอ้ยใส่ไม่เป็นมาถือกล้องดูดูดู ดูไว้ดูไว้วิธีการใส่อะดูไว้น้อง นี่ จับแหกรูดเสียบจับ นี่ด้านหลังรูดด้านหน้าจบครับ แค่นี้นะ นี่ ดูไว้ นี่ นี่ นะ ต่อมา มาดู ตัวใส่โซ่อันนี้มันมีเบอร์ไหมวะผมไม่รู้นะว่ามันมีเบอร์หรือเปล่าผมว่าน่าจะมีไซส์ของมันแหละมีเบอร์ของมันเลยนะ เดี๋ยวจะใส่ใหญ่กว่านี้นะครับผมเน้นต้นนะ ด้านหลังถ้ามีใหญ่กว่านี้ผมก็จะใส่นะ ใส่ใหญ่โอ้ยตอนนี้ใส่นะครับผมดูลมเอื้อ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ลนลม คนตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ตั้งก่อนตั้งก่อน
กันสะบัดเป็นไรไหมเนี่ยไม่เป็นไร
การสะบัดเขาห่วงการสะบัดมากเลยครับการสะบัดสองแสนหนูนะครับผม อันนี้
สองแสนครับผมยางสี่เส้น
อาร์มอาร์มเดิมนะครับผมอาจจะเอาเอาไปเจาะต่ออีกนะนี่อาจจะเอาไปเจาะใช่ไหมรูนี้ผมอาจจะเจาะถึงนี่เลยแบบย่นให้สุดเลยครับผม
แล้วก็ตัดตรงนี้ออกให้มันย่นแบบสุดเลย
อันนี้แบบ ใช่แล้วก็ตัดไปอีกตัดตรงนี้อีกนะเพราะว่าโครงไงมันก็เชื่อมกันอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปขโมยของข้างบ้านดีกว่านะ อันนี้ผมอยากสอบถามนะครับผมใครรู้นะครับผมว่าตัวนี้นะครับผมไอ้ที่มันเป็นฟันแบบนี้นะของด้านหลังนะ มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมครับผม ใครรู้ตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับผมใครรู้ตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับจักรยานนะด้านหน้าก็เหมือนกันนะมีอันใหญ่กว่านี้ไหมถ้ามีอันใหญ่กว่านี้ผมก็จะเปลี่ยนมาใส่อันใหญ่นะ อันใหญ่น่าจะใส่ผมว่าน่าจะโอเคนะครับผม โอเคเดี๋ยว มันไม่น่าจะมีอะไรรีวิวแล้วนะครับผมคันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะเอาพบขึ้นคอมให้ดูสิ นี่เจ้าของรถครับนี่มีการเอาขาตั้งออกก่อนนี้ ดูครับผมนี่เป็นไง นี่นะครับผมทรงหมอบนะถ้าติด
อันนี้เป็นทรงหมอบครับผม
ถ้าติดเขาเรียกว่าถ้าติดเครื่องตัดหญ้าที่ไหนผมบอกเลยโคตรโหดอะครับโคตรโอเคเว้ยนิ้วบังขอโทษครับท่านผู้ชม
ออกตัวออกตัวทีนี้จะแบบแพ้เลยแหละ
ออกโว้ยยกล้อนี่เอาลงไม่ได้ครับผมไม่มีเบรกหลังนะ เห็นไหมสังสังเกตดีๆ
จะเบรกหน้าครับผม
มีมีอยู่สายเดียวนะเว้ยสายเบรกสนิมเตอร์ด้วยนี่มีแค่เบรกหน้าเว้ย ดูดิ นี่มีแค่เบรกหน้าเว้ยดุมหน้าก็ดุมย่อดุมหลังก็ใส่ดุมย่อครับ ตอนแรกดุมนี้ตอนแรกรถคันนี้จะเป็นดัมนะเห็นไหมตรงนี้อ่ะผมยังไม่ได้ออกตอนแรกเป็นฝาดัมครอบไว้นะ แล้วก็มีพวกไอ้พวกเกี่ยวกับพวกดัมนั่นแหละครับพวกเบรกดัมนั่นแหละโอเค นี่ขอดูการสะบัดหน่อยครับผมว่าใช้งานดีไหมครับ โอ้ นี่ครับการสะบัด โอ้ยของจริงครับของจริงนี่การสะบัดครับขับไปไม่สะบัดแน่นอนนะ
ไม่สะบัดแบบนี้แน่นอนนะครับผม
ไม่สะบัดแบบนี้แน่นอนนะครับผม แต่ลงคลองเลยครับผมลงคลองแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมพบปิดคลิปหน่อย
เออก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ